สวัสดีค่ะมากินบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบนะคะนี่นะคะที่เห็นนี่ค่ะ บะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบจ้า นี่นะคะอันนี้หมูกรอบนะคะแล้วก็มีเกี๊ยวนะคะ มีเกี๊ยวใส่มะระด้วยนะคะ นี่นะคะ หมูแดงค่ะ หมูแดงหมูกรอบนะคะในนี้นะคะ อ๋อมันไม่มีเกี๊ยวเนาะขออภัยค่ะ มันเป็น บะหมี่นะ บะหมี่ วันนี้เราก็ไปชวนชิมแต่ละที่แต่ละร้าน ต้องเป่าก่อนร้อน ร่วงเลย ร่วงร่วงร่วง เขาสงสัยว่าบีสองก้อนแน่นอนเลย บะหมี่เขาจะอืดง่าย ต่างจังหวัดหนาวเขาบอกว่าหนาวผิงไฟ อากาศหนาวกินแบบนี้ดีค่ะ อบอุ่นอบอุ่น เล้งกระดูกหมูนะคะเนี่ย เล้งกระดูกหมูเลยค่ะกินเลย นี่ค่ะ เยอะจริงๆเลยนะครับอ่ะยังไม่หมดเลย หมูแดงหมูกรอบนะคะ บะหมี่หมูแดงหมูกรอบนะคะบะหมี่น้ำนะคะ กินพออิ่มและกินพอ อร่อย สุดยอดอร่อยนะคะ ก็ ขอจบคลิปนี้เป็นเท่านี้นะคะ ขอท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันใหม่ว่าเราจะทานอะไรนะคะบ๊ายบายค่ะสาธุนะคะ